นี่พี่น้องครับผม เห็ดจังผู้ออกเห็ดสวนผมก็ออกคือกันครับผม แต่ว่าอาจจะบ่ได้เก็บครับผมปีนี้บ่เก็บครับผม แต่ว่าเสื้อเห็ดก็เอามีหลายอยู่ครับผมเอาลงมา นี่ครับผมเห็นบ่ เห็นไหมนี่ไหมขาวๆนี่ไหมครับผม นี่ขาวๆนี่ ออกยังเป็นไข่อยู่ครับผมนี่ กล้องบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ได้เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาครับผมค่อยๆไปนี่ละ นี่ครับผม มีแต่ไข่มันนะครับผมนี่ โอ้ยอ้อมต้นนะครับผมเนี่ยต้นหญ้ากัน เข้าปีที่สองที่สองที่สามครับผมประมาณปีที่สาม ปีที่สามก็มีครับผม สามไม้ก็มี นี่เห็นไหมบ่นี่ครับผม อาจจะบ่เก็บนี่ครับผม อ้อมต้น เอาเสื้อเฮ็ดมาใส่พี่น้องเลย ครับผมนี่ ครับผม ใช่ อันนี้กระดอก จูมมันครับผม อาจจะมีไปเบิดครับผมนี่แต่ว่ามันเฮาบ่เคลียร์ มันยังเป็นไข่อยู่ นี่พี่น้องเออ นี่พี่น้องครับผมต้นเก่าก็ยังต้นเก่าคือเก่าเด้ครับผม นี่แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยนี่ เห็ด อันนี้ไข่มันครับ อันนี้ ต้นยางกับซ้ำนี่ได้พี่น้องครับผม น้อยๆครับผมต้นยางกันเลย เอาพี่น้องครับผมอยู่ทางผมก็มีเด้เดี๋ยวผมมัน พาไปเบิ้งครับผม นี่มาเบิ้งต้นนี้ก่อน ต้นมันเคยออกพี่น้องผมโอ้ผมนะ มีแต่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องครับผม ถ่ายพี่น้องเบิ้งครับผม ว่าเสื้อเห็ดที่เขาออกมา วานปีกายนี่มันออกปีกายไปก้อนเนี่ยครับออก อันปีกายก็เอามาเพิ่ม ปีนี้ ก็สิเอาซุ้มนี่จงไว้ คำว่าท่านก็ไปเฮ็ดแปลงใหม่ครับผมเฮ็ดแปลงเป็นน้ำเสื้อวานใหม่ นะครับผม มีแม่นเบิดเลย นี่นะ ครับผม อันนี้ปกไว้นี่ก็แม่นอยู่นี่ เป็นเรื่องแม่นเบิดเลยครับเนี่ย ครับผม อันนี้คือต้น แคนพยอมครับ ต้นแคนพยอม นี่ ไปเบิดแม่นเบิดครับผม เห็น ร้อยกว่าดอกอยู่ครับผม เพราะว่าเป็นปีแรกปีที่สองเนาะมันก็ออกซ้ำนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับผม นี่สองสามต้นนี้ออกเคยออกปีกายนี้ออกหลายอันเก่าครับผม เพราะว่าปีกายนี้เขาไม่ได้เก็บเนาะ แล้วก็ไป ห่มยางไงครับผม ยางก็เป็นยางว่าเป็นยางนาดอกยางแดง อันนี้เห็ดเจียนขี้วัวนะครับผมนี่ <laughs> เขาเอางัวมาเลี้ยงครับผมเอางัวมาเลี้ยงก็เกิด เอาพี่น้องครับผมมาเบิ่ง ผมกอเป็นกอขี้หมูครับผมบ่เป็นกอใหญ่ เหลืองเออพี่น้องครับผม สองดอก ไข่ครับผม ดอกบาน เหลืองเหลืองครับผม จุ่มครับผม เดี๋ยวไปนอนเฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย มีไข่ครับผม ไข่เป็นไข่อยู่นี่ ปกไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ้าของมันจะมาเอา คนยังหลายอยู่ <laughs> เหยียบไปก็มีแหละพี่น้องครับผม ยังบ่พ้นใบตอง ใช่ละ เดี๋ยวมาโรงยานเห็นอยู่เด้ อันดอกนึงครับผม น้ำห้วยน้ำห้องไปนี่เคยเกิดครับผมนี่เห็นบาน มีอยู่ครับผมไปเบิ่งพุ่นเนาะ เบิ่งทาง ฟังทางพุ่นครับผม ห้อยคนบ่ ห้อยคนมาบ่นี่พี่น้อง อยากจะอ้อมหัวไว้อยู่ครับผม เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นหลาย ปลาย่างเฮาปลูก นี่ครับผม ปลาย่างเฮาปลูกได้ว่า 2-3 ปี แถวนี้ดินแถวนี้บ่งามปานใดครับผม มันบ่สู่แถวทางพุ้นทางพุ้นเป็นดิน เดี๋ยวออกล้วนปนทรายครับผม อันนี้ก็เป็นแม่ มันเป็นยางแดงนะครับผม บ่แม่นยางนาดอก เฮายางนาปลูกผสมซื่อ เอาครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแถวนั้น ของมันเคยออกมันก็ออกคือเก่าครับผมแต่ว่าแถวนี้เฮาบ่ได้เอาเสื้อเห็ดมาเพิ่มครับผม เสื้อเห็ดมาใส่เพิ่ม แต่ว่าแม่จัก เอาเสื้อเห็ดใหม่มาใส่อยู่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยอันไปหาเห็ดเชิงภูก็บ่ได้ถ่ายบ่ค่อยได้ถ่ายแล้วครับผมคลิปเชิงภูก็ดี ลืมเอาขากล้องไปก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มีได้เท่าละ มือละ5-6 โลเดี๋ยวผมเอารูปให้เบิ่งครับผม เห็ดก็เลย นี่แถวนี้มันออกเคยออกครับผม แถวนี้ เขาก็บ่ค่อยจะมาใส่ครับผมใส่เคยใส่อยู่มันอาจจะยังบ่ออกบ่อยาก นี่แถวนี้ครับ ป้ายย่าง2 ปีกว่าครับผม นี่เดี๋ยวผม ไม่จักกันเพราะว่ามันออกก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม เห็ดระโงก สีอีกสีหนึ่งครับผมนี่ มันอาจจะยังเป็นไข่เป็นอหย่างอยู่ก็บ่จักยังบ่พ้น นี่คือยังสีเหลืองมันบ่เห็นนี่ครับผม เหลืองๆนี่ แม่แจ็คบอกให้เอารถมาไถผมบ่เอามาไถดอกให้เฮ็ดเกิดก่อนเถอะดอก นี่ครับผม นี่น้ำรอบนี่ไข่ก็สิมีอยู่นี่ครับผม คุณดอกจุ่มๆ นี่เพิ่นเอามาใส่ใหม่ครับผม ต้นหนึ่งเอามาใส่ใหม่แล้วก็ส่วนทางพุ่นเอามาใส่ใหม่ เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวมันออกก่อนครับผม นี่ เอาอัน จะ สั้นนั่นเด้อครับผมนี่ ยังเป็นจูมเป็นจูมเป็นไข่ครับผมเนี่ย เขาบ่เคลียร์ซื้อครับผม เคลียร์อาจจะมี เดี๋ยวให้มันออกหลายก่อนนี้ก่อนผมจังสี อันน่ะขาย เฮ็ดขายครับผมเดี๋ยวนี้เฮ็ด เป็นเสื้อไปก่อน ผมสิเฮ็ดเสื้อ ให้แม่จักเฮ็ดเสื้อให้ครับผมเสื้อ ใส่ขวด ให้ นี่ ผมเคยออก มีคนมาถ่ายอยู่เลยครับผมถ่ายคลิปขอถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นว่า เฮ็ดออกครับผม ตัวนี้ก็สิมีด้วยนี่ครับนี่ต้นนี้เคยออกนี่ อันนี้มันออกบานไปแล้ว ตามจริงมันต้องเอา ดอกมันมาแล้วก็มาสะ ใส่น้ำใส่ในสะครับผมแปลงไม้ให้มันได้หลายเก่านะครับให้มันกระจาย บ่ให้มันออกเป็นจุ่มหลายนะครับ นี่ เห็ดมันออกตั้งแต่ก่อนหมู่ครับผม อันนี้เป็นห้องแคนพะยอมบ่ เป็นแคนพะยอม ก็ เอามาใส่เห็ดเกิดก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องครับผม นั่นบ่ถือว่าออกถือว่าประสบความสำเร็จเลย แต่เก่ามันเคยออกอยู่หั่นครับผม ออกหลาย แสดงว่ามันยังเป็นไข่อยู่ผมว่าเด้ เอาพี่น้องครับผม ว่าเอาเชื้อมาใส่แท้บ่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม เดี๋ยว แม่จักคือเอาฟดมาปก มันไข่ออกบ่แถวนี้ มันเป็นไข่ เป็นไข่อยู่บ่ เพิ่นเอาฟดไม้มาปกให้มันซุ่ม ให้มันจังซี่นะพี่น้องครับผม ให้มันซุ่ม ให้มันแบบใบปกคลุมหลายๆ มันสิออกนำใบครับผม เห็ดมันสิออกนำใบแบบนี้นะ อยู่นำเหง้ามันนี่ ต่อไป ใส่ละ เพิ่นเอารถมาจอดฮอดสวน ย่านได้อ้อมฮั้วอยู่ครับผม หาซื้อฮั้ว ซื้อเสา ซื้ออิหยังมาอ้อม เป็นหนาม หนามจับมาอ้อม นี่ครับผม เพิ่นเอามาขุดใหม่ๆ อันนี้เป็นเห็ดพวกเห็ดเผิ้ง เพิ่นเอามาใส่ครับผม เพิ่นเอามายำขยำขยำแล้วก็ใส่ เอาพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งสวนใหญ่ก่อน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนใหญ่ สวนใหญ่มันออกบ่เท่านั้นละ พอสวนใหญ่หั่นจะเอามาใส่ใหม่ครับผม เฮ็ดพิสูจน์อยู่ ก็เลย อันนี้เป็นสวนน้อย นี่เพิ่นเอามาใส่ โอ้ เปลี่ยน เห็ดงัวครับผม เอา เดี๋ยวผมไปเบิ่งสวนใหญ่ก่อน เดี๋ยวย่างบ่ทั่วเด้นี่ สวนยาง 6 ไร่ครับผม มันสิปนกันครับผม ต้องเอาอันไม้แคนพะยอม มีแคนพะยอมเนี่ย มีกก อันนี้กกบากครับผมนี่ ตัวนี้เป็นกกบากเด้อ กกบากก็ออกคือกันครับผม กกบากเฮากวนนำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละ ไป อันนั้นกกบากก็ออกคือกันครับผม แต่ว่ากกยางเฮาอาศัยได้ใช้ไม้ เพราะไม้มันใหญ่เร็วครับผม นี่ต้นยุงก็มีนะครับผม ต้นยุง มันเป็นไม้ผสมผสานครับผม ซุมนี้ทางนี้อาจจะเป็นดินงามครับผม มันอยากใหญ่เร็วอยู่ มันอยากใหญ่เร็วกว่าทางนั้น ทางนั้นมัน เอาครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนพุ้น นี่ครับผม สวนนี่ สาม สิเข้าปีที่ 4 แล้วนี่ สวนนี่บ่ฮู้ว่ามันออกบ่นี่ มันเฮ็ด อาจจะเฮ็ดผิดสูตรครับผม ฮกความบ่ยังวะ แต่ว่าสวนนี่ปลูกถี่ครับผม ปลูกถี่กว่าทางนั้น ทางนี้มัน 2 เมตร 50 ลองเบิ่งครับผม เฮาก็ลองหลายๆ สูตรเบิ่ง เพื่อสิค้นสูตรได้ก็ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใดเนาะครับผม มันบ่ได้เอาเชื้อเห็ดมาใส่ แต่ว่าเชื้อเห็ดมันก็เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งครับผม มันเฮ็ดให้ต้นยางก็งามพร้อม โอ้ ฮกไปบ่ ทางนี้ครับผม มันบ่ค่อยอันนั้นปานใด โอ้ หกโพดครับผม ผมว่า แต่ว่าหันปลูกก่อนสวนนั่นเด้ แต่ว่าหันทางนั้นงามกว่าทางนี้ครับ เนาะ แม่นบ่ สวนมันเป็นแบบยอดขาดๆแบบนี้นะ คือมีแมงมากินนะครับผม คืออันยอดมันไง เอาครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับผม สวนน่ะออก เพราะสวนน่ะใส่ตามหลัง สวนนี้ลองอีกแบบหนึ่ง สูตรหนึ่ง ถือว่ามันบ่ออก ก็สิเอาสูตรนั่นเป็นหลักครับผม มันอาจจะยังบ่ฮอดเวลาก็ได้ส่วนนี้ เอาครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นการมาชมเห็ดออกจากสวนยางนาครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับผมเนาะ เอาครับผม ผู้ใดอยากได้เชื้อเห็ดก็อาจสิเริ่มทยอยผลิตแล้ว เฮามีเชื้อแล้วครับผม ก็คือเก่าแหละครับผม ก็คือสั่งขายคือยังปีกายแหละครับผม เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับผม